ตอนนี้เราก็มาที่คาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือพันธุ์ไทยนะคะ น่าจะเป็นแห่งใหม่แห่งแรกเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ปทุมธานีนะคะ อยู่น่าจะเป็นตรงแถวคลอง 4หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว เรามาชิมดูนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวพันธุ์ไทยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงเปิดใหม่คนก็น่าจะหนาแน่นอยู่นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราน่าจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะ ก็โอเคนะคะ ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่บอกว่าคนน่าจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ รถเยอะเพราะว่าช่วงเปิดใหม่เนาะแล้วก็จะมีทั้งน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ เป็นอาหารเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะบ๊ายบายค่ะนี่นะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวพันธุ์ไทย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปก๋วยเตี๋ยวเรือพันธุ์ไทยโอ้คนน่าจะหนาแน่นมาก นี่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือพันธุ์ไทยเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้น้ำแล้วนะคะสำหรับพันธุ์ไทยก๋วยเตี๋ยวพันธุ์ไทยเปิดใหม่ตรงนี้นะคะ คนก็ค่อนข้างหนาแน่นมากเลยนะคะ ใครอยากชิมนะคะ ก็มาลองดูได้นะคะ อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ก็โอเคนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe กดถูกใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้Kandaด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ